สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปัดนะคะ ปัทมาหล่อหลอมค่ะ พี่ปัดเป็นตัวแทนประกันชีวิตสังกัดบริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ ปัจจุบันเป็นผู้จัดการภาคฝ่ายตัวแทนหน่วยสุประชน เก้า ซี และเป็นผู้แนะนำการลงทุนตราสารทั่วไปหรือว่า IC License นั่นเอง ในวันนี้ค่ะพี่ปัดจะมาแชร์เรื่องราวในเรื่องของเทคนิคการเตรียมตัวสอบ เทคนิคการเรียน และเทคนิคการทำข้อสอบ IC License ค่ะ ว่าเราจะมีเทคนิคในการทำข้อสอบยังไงเพื่อให้เราพิชิตข้อสอบหรือว่าไปถึงเป้าหมาย IC License ได้ เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปถึงในเรื่องของเทคนิคการทำข้อสอบค่ะ พี่ปัดอยากจะแชร์เรื่องราวของตัวเอง ซึ่งเป็นข้อผิดพลาดนั่นก็คือในเรื่องของการเรียนและการทำข้อสอบแล้วไม่ผ่าน ต้องต้องบอกก่อนว่าพี่ปัดอะค่ะ เป็นการสอบ IC License ที่ไม่ผ่านในครั้งแรก แล้วเรารู้เลยว่าการที่เราสอบไม่ผ่านนั้นเป็นเพราะอะไรหรือว่าเป็นเพราะเราเตรียมตัวมาผิดพลาดยังไงเราถึงได้ไม่ผ่าน วันนี้จึงอยากจะมาแชร์ให้ฟังกันก่อนว่าที่ไม่ผ่านเป็นเพราะอะไร เริ่มต้นเลยค่ะ พี่ปัดเคยเรียน IC License มาก่อนก็คือโรงเรียน ห้า วัน แต่ว่าช่วงนั้นที่เรียนแล้วรู้สึกว่าตัวเองเตรียมความพร้อมไม่พอในเรื่องของการเตรียมตัวนั่นก็คือระหว่างที่เรียนค่ะเราจะมีเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook อะไรต่างๆ ระหว่างเรียนช่วงนั้นเราก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเรียนหรือว่าเนื้อหาหรือว่าจดจ่ออยู่กับอาจารย์อย่างเต็มที่ เรามีลูกค้าทักมามีทีมงานทักมา ตรงนี้เราก็มีการแชทตอบไลน์ทันที หรือว่าลูกค้าเคาะขอราคาค่าเบี้ย เรามีการเคาะขอราคาค่าเบี้ยทำให้เราไม่ได้มีสมาธิจดจ่ออยู่ที่เนื้อหากับอาจารย์ ไม่ได้รับความรู้ในการเรียนเต็มที่และอีกอย่างหนึ่งที่ผิดพลาดในเรื่องของการเตรียมตัวของพี่ปัดก็คือพี่ปัดไปเรียนแล้วขับรถไปเรียน ใช้เวลาในการขับรถประมาณไปไปหนึ่งชั่วโมงกลับหนึ่งชั่วโมง แล้วระหว่างที่ขับรถอะค่ะเป็นช่วงเวลาที่รถติด เราหงุดหงิดเราฟุ้งซ่านเราสมาธิไม่อยู่ตรงนั้น เราเหนื่อยเราเพลียเราล้ากลับมาเราก็ไม่ได้มาทบทวน นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ความพร้อมทางด้านของร่างกายเราไม่พอในการที่จะเตรียมตัวเรียนนั่นเองค่ะ ครั้งแรกค่ะเตรียมตัวมาไม่พอจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใจที่เราจะสอบไม่ผ่านเลยนะคะ ตรงนั้นก็ยอมรับกับสภาพตัวเองค่ะ พอสอบไม่ผ่านเสร็จปุ๊บจึงมีการลงสอบลงสมัครสอบออนไลน์ค่ะ แล้วก็ไปสอบกับทางศูนย์สอบที่อาคารเล็กรัชดาอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ค่ะเป็นข้อผิดพลาดในการเตรียมตัวสอบ ซึ่งอยากจะให้ทุกคนรู้และเตรียมตัวล่วงหน้านั่นก็คือในเรื่องของระยะเวลาการเดินทางสถานที่สอบ ซึ่งหลายๆคนค่ะมีข้อผิดพลาดตรงนี้มาแล้ว พี่ปัดไปสอบที่อาคารเล็กรัชดา ตอนนั้นค่ะในเรื่องของการเดินทางมีการขับรถไปอีกแล้ว มีการขับรถไปอีกแล้วค่ะ แล้วไปสอบเช้าวันจันทร์ เช้าวันจันทร์รถติดสอบช่วงเช้า ตาม จี พี เอส บอกว่าอีกประมาณ ห้า นาทีเราจะไปถึงจุดหมาย แต่ผ่านไปครึ่งชั่วโมง เราก็ยังไปไม่ถึงจุดหมายเพราะว่ารถติด จนเวลาผ่านไปจน เป็นชั่วโมงอะค่ะ ก็ยังไม่สามารถที่จะไปถึงที่หมายได้ นั่นทำให้เราไม่สามารถที่จะไปเข้าห้องสอบทัน ดังนั้นจึงเป็นอุทาหรณ์อยากจะให้ทุกคน ที่มีการไปสอบในเรื่องของ เอ่ออยากจะให้เตรียมตัวในเรื่องของสถานที่สอบ ระยะเวลาการเดินทาง ห้องหรือว่าต้องเดินขึ้นลิฟต์ขึ้นอะไรห้องไหน เพราะว่าไปที่ศูนย์สอบอาคารเล็กรัชดาค่ะ เราจะต้องมีการขึ้นลิฟต์ไปไปสอบข้างบนด้วย ถ้าเป็นไปได้แนะนำว่าหลีกเลี่ยงการเดินทางด้วยการขับรถเราไปขนส่งสาธารณะดีกว่าไป บี ที เอส หรือว่าไป เอ็ม อาร์ ที แล้วดูเส้นทางไปล่วงหน้าเพื่อไม่ให้ผิดพลาดตามที่พี่ปัดเป็นมาแล้วค่ะ หลังจากที่สอบไม่ผ่านนะคะ ทุกคนก็เกิดความท้อแท้หมดกำลังใจค่ะ อุ้ยข้อสอบอะไรก็ไม่รู้เนื้อหาเยอะแล้วการเดินทาง โอ้เป็นเหมือนเป็นปัญหาของเราค่ะ เป็นปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำให้พี่ปัดหยุดหยุดความมุ่งมั่นหยุดความตั้งใจไประยะหนึ่ง แล้วมีการกลับมาทบทวนใหม่ว่า เอ๊ะ เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวนะ เนื่องจากว่าสถานการณ์ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ธปท.แบงก์ชาติประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ย ส่งผลให้ประกันออมทรัพย์ต่างๆ มีการปิดตัวลงและปิดตัวลงปิดตัวลงหลายๆบริษัทค่ะทุกคน เป็นเทรนด์ของโลกค่ะ ปัญหาในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศของโลกต่างๆ เศรษฐกิจบางประเทศทำให้การฝากเงิน มีการดอกเบี้ยติดลบ หมายความว่าเราเอาเงินไปฝากธนาคาร แล้ว ได้เงินน้อยกว่าที่เราฝากอะค่ะ ได้เงินต้น เพราะฉะนั้นประกันก็เช่นกัน เทรนด์ของประกันมาแล้วว่าในเรื่องของประกันออมทรัพย์หรือว่าระยะสั้นต่างๆ ตรงนี้ค่ะ ไม่ได้เป็นผลดีต่ออาชีพของตัวแทนประกัน ดังนั้นตัวแทนประกันค่ะ จะต้องมีการปรับทัศนคติ ปรับในเรื่องของจากการเป็นตัวแทนประกันเข้าไปสู่การเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน หรือว่า IC License เพื่อให้เรามี License ที่จะขาย Unit Link หรือว่าประกันควบการลงทุน ซึ่งเป็นเทรนด์ของประกันแบบใหม่ได้ พี่บัตรจึงมีการ ตั้งต้นปณิธานกับตัวเองใหม่ว่าเราจะต้องมุ่งมั่น เราจะต้องสอบได้ เป้าหมายยังเหมือนเดิม แต่วิธีการจะต้องเปลี่ยนไป ดังนั้นจึงมีการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งค่ะทุกคน โดยการตั้งตั้งจิตตั้งสมาธิแน่วแน่เลย เริ่มตั้งแต่การลงเรียนใหม่ค่ะ พี่บัตรมีการลงเรียนใหม่โดยการเป็นการติวสอบนะคะ ติวสอบและตะลุยโจทย์กับอาจารย์ที่ทางบริษัทจัดมาก็คืออาจารย์นัทซึ่งเป็นกูรูในเรื่องของการติวสอบ IC License เลย แล้วคราวนี้ค่ะ พี่ปัดมีการเตรียมตัวอย่างเต็มที่ในเรื่องของการเรียน โดยเราเรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมาแล้วว่าการที่เราแชทไลน์หรือต่างๆอะค่ะทำให้เราสมาธิไม่จดจ่ออยู่กับอาจารย์ พี่ปัดจึงได้มีการปิดโทรศัพท์เลยค่ะ ปิดสัญญาณโทรศัพท์เลยระหว่างเรียน แล้วในเรื่องของการเดินทางคราวนี้ไม่เดินทางขับรถไปกลับแล้ว เพราะว่าเป็นปัญหากับเรา จึงมีการไปนอนที่โรงแรมใกล้ๆกับศูนย์ที่เรียนเลยนะคะ ไปนอนที่โรงแรม แล้วก็ปัญหาในเรื่องของการขับรถไปกลับไม่มี ในเรื่องของการเรียนพอเราปิดโทรศัพท์ไปปุ๊บเราจดจ่ออยู่อยู่กับอาจารย์ค่ะทุกคำพูดของอาจารย์นะคะมีผลต่อข้อสอบทั้งสิ้นในการเตรียมตัวทำข้อสอบ IC License เพราะว่าถ้าหากกระพริบตาคือคือไปเรียนครั้งที่สองอะค่ะพี่ปัดนี่แทบจะไม่กระพริบตาจากอาจารย์เลยแล้วเทคนิคอย่างหนึ่งที่พี่ปัดเรียนแล้วรู้เรื่องนั่นก็คือการนั่งเรียนข้างหน้าค่ะทุกคนนั่งเรียนหน้าห้องไปไปตอนเช้าครั้งนี้ค่ะไปถึงเอ่อเริ่มเรียนประมาณเก้าโมงใช่ไหมคะก็ไปถึงประมาณเจ็ดโมงกว่าทานอาหารเช้าให้เรียบร้อยค่ะให้สมองปลอดโปร่งให้ร่างกายนะคะเตรียมพร้อมที่จะรับข้อมูลเต็มที่ไปนั่งเรียนแถวหน้าเพื่อให้เราได้มองอาจารย์แล้วแบบคือเหมือนสื่อสารกับอาจารย์เต็มที่สมาธิไม่ไม่หลุดออกไปจากอาจารย์ นี่คือการตั้งใจเรียนระหว่างเรียนก็คือปิดโทรศัพท์แล้วพอเรียนจบค่ะเราไม่หมดเวลาเราไม่เสียเวลาในการเดินทางเยอะ เราจึงพอกลับบ้านปุ๊บนะคะกลับไปถึงที่โรงแรมค่ะพี่ปัดพี่ปัดไปพักที่โรงแรมพอกลับไปที่โรงแรมพี่ปัดก็มีการทานอาหารอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยผ่อนคลายนิดหน่อยมีการตอบแชทตอบไลน์ทีมงานลูกค้ารวมถึงลูกด้วยเรื่องส่วนตัวไว้ก่อนแล้วตั้งแต่ประมาณเวลาสองทุ่มสองทุ่มจนถึงประมาณห้าทุ่มอะค่ะห้าทุ่มเที่ยงคืนพี่ปัดก็เอาหนังสือเอาเนื้อหาตรงนั้นนะคะมาทบทวนเลยมาทบทวนในเรื่องของอาจารย์ที่สอนมาและมีการทำแบบฝึกหัดร่วมด้วยตรงนี้ค่ะมีการทำแบบฝึกหัดร่วมไปด้วยและพอตอนเช้าเราไปถึงไปคุยกับอาจารย์ค่ะสงสัยตรงไหนไปถามอาจารย์ตรงนั้นเพื่อให้อาจารย์อธิบายในเรื่องของแบบฝึกหัดตรงนี้ก็คือการเรียนค่ะมีการเรียนสามวันนะคะวันที่หนึ่งกับวันที่สองเป็นการทบทวนเนื้อหาและระหว่างที่เรียนนะคะมีการทำข้อสอบไปด้วยในตัวและอาจารย์มีการ จำลองข้อสอบค่ะก็คือให้เราทำเหมือนเสมือนจริงมีการจับเวลาจริงทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนจริง แล้วก็มาตีโจทย์อาจารย์จะอธิบายในเรื่องของการตีโจทย์แต่ละข้อตรงนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหนมีตรงไหนที่เป็นประเด็นที่ทำให้เราผิดพลาดซึ่งบอกได้เลยค่ะได้เลยค่ะทุกคนว่าการเรียนครั้งนี้เป็นการเรียนที่เข้าใจในเนื้อหาและเข้าใจในโจทย์ทุกๆข้อทุกๆทุกๆคำถามคำตอบที่อาจารย์เอาแบบฝึกหัดมาให้ทำเลยซึ่งอาจารย์นะคะอาจารย์นัดดีมากเลยอาจารย์บอกว่าใครที่อาจารย์ถามในห้องเรียนแล้วไม่ได้ไม่ได้เข้าใจไม่ได้ตอบอะค่ะบางคนตรงนี้ค่ะเขากลับไปทบทวนแล้วเขาไปทำแบบฝึกหัดไปทำข้อสอบเขาก็จะสามารถทำข้อสอบได้พี่ปัดเลยนึกไปถึงเมื่อตอนเรียนสมัยป.ตรีค่ะสมัยเรียนป.ตรีเรียนวิชาเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์การเงินตอนนั้นพี่ปัดเรียนไม่เข้าใจเลยเรียนในห้องไม่เข้าใจทำการบ้านไปส่งอาจารย์การบ้านก็ผิดค่ะอาจารย์ก็เขียนมาเออเราเราเขียนกราฟใช่ไหมคะอาจารย์ก็บอกมาว่าคุณทำผิดนะคุณกลับไปดูใหม่เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะพี่ปัดก็เลยแก้ปัญหาของพี่ปัดตอนนั้นนะคะด้วยการที่ ไปซื้อแนวข้อสอบแถวแถวหน้ารามค่ะไปซื้อแนวข้อสอบหลายๆปีพร้อมเฉลยมาฝึกทำฝึกทำฝึกทำแล้วสุดท้ายข้อสอบที่ออกมาคือเราทำข้อสอบได้ได้เต็มเลยนะคะได้เต็มเลยพี่ปัดจึงกลับมาคิดอีกครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะจุดไคลแม็กซ์หรือว่าจุดที่จะทำให้เราไปถึงในเรื่องของการทำแบบฝึกหัดในเรื่องของการทำข้อสอบได้ดีนั่นก็คือการทำแบบฝึกหัดย้อนหลังค่ะพี่ปัดจึงทำแบบฝึกหัดทำแบบฝึกหัดทำแบบฝึกหัดกลับไปนะคะก็เรียนทำแบบฝึกหัดคือแบ่งเวลาชัดเจนเราไม่เอาเวลาไป ไปตอบแชทตอบไลน์เพราะว่าเราต้องการที่จะทุ่มเทเพราะว่าค่าค่าสอบแพงนะคะค่าสอบ หนึ่งพันสองร้อย บาทเราจึงมีการฝึกทำแบบฝึกหัดฝึกทำแบบฝึกหัดตรงไหนไม่เข้าใจถามอาจารย์ตรงนี้ค่ะจึงเป็นที่มาว่าพอเราได้ทำแบบฝึกหัดจริงๆเหมือนเราได้เชี่ยวชาญสนามสอบค่ะทุกคนเหมือนเราจะสอบเข้าเรียนหรือว่าเข้าสอบที่ไหนสักแห่งหนึ่งถ้าเราได้ทำข้อสอบย้อนหลังหลายๆปีมาหลายๆครั้งอะค่ะจะทำให้เรารู้สึกว่าเราพราวเพราะว่าไม่ว่าข้อสอบจะออกมาแนวไหนถ้าเรารู้ในเรื่องของหลักการจำหลักการได้ค่ะเราจะทำข้อสอบได้ซึ่งข้อสอบ IC License เป็นข้อสอบที่ไม่ได้วิเคราะห์ไม่ได้วิเคราะห์เลยค่ะทุกคนข้อสอบนะคะถ้าเราจำในหลักการของ IC หลักการของเนื้อหาได้ไม่ว่าคำถามจะพลิกแพลงจะหลอกเราข้อใดไม่ใช่ข้อใดใช่คือเราจะสามารถที่จะตอบคำถามได้ค่ะอันนี้คือในเรื่องของการเรียนการเตรียมตัวส่วนในเรื่องของเทคนิคการทำข้อสอบว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเทคนิคการทำข้อสอบกันค่ะ เมื่อเตรียมตัวมาดีแล้วค่ะทุกคนก็ถึงเวลาที่เราจะต้องลงสนามสอบจริงกันบ้างค่ะก่อนที่เราจะสอบนะคะให้เรารู้ในเรื่องของโครงสร้างหลักสูตรหรือว่าเกณฑ์ในการที่จะวัดคะแนนผ่านของเราก่อนนั่นก็คือข้อสอบ IC License จะมีอยู่ทั้งหมดสามหมวดค่ะมีทั้งหมดสามหมวดหมวดหนึ่งเป็นความรู้พื้นฐานเอ่อสามสิบข้อข้อหนึ่งถึงข้อสามสิบหมวดที่สองเป็นความรู้เกี่ยวกับจรรยาบรรณนะคะจรรยาบรรณยี่สิบข้อข้อสามสิบเอ็ดถึงข้อห้าสิบและหมวดที่สามก็คือความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตลาดทุนตราสารทั่วไปตรงนี้จะมีห้าสิบข้อข้อห้าสิบเอ็ดถึงข้อหนึ่งร้อยข้อสอบมีอยู่หนึ่งร้อยข้อเกณฑ์ในการผ่านก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเจ็ดสิบข้อแต่ว่าในเจ็ดสิบข้อนี้จะต้องเป็นหมวดสองค่ะที่เป็นหมวดของจรรยาบรรณหมวดสองที่มีอยู่ยี่สิบข้อนั้นเราจะต้องผ่านเกณฑ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสิบสี่ข้อถ้าหากว่าได้หมวดหนึ่งและหมวดสามเต็มแต่หมวดสองได้ไม่ถึงสิบสี่ข้อก็คือไม่ผ่านนะทุกคนอันนี้ค่ะจึงต้องให้ความสำคัญในเรื่องของจรรยาบรรณก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถึงจะผ่านและเรื่องของเวลาในการทำข้อสอบค่ะเวลาในการทำข้อสอบสองชั่วโมงสามสิบนาทีหนึ่งร้อยข้อนะคะสองชั่วโมงสามสิบนาทีพอเราหารมาแล้วเราจะเห็นได้ว่าแต่ละข้อค่ะควรที่จะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งนาทีห้าสิบ ห้าสิบวินาที นะคะ ตรงนี้จะทำให้เราอยู่ในเกณฑ์ของข้อสอบทั้งหมด หนึ่งร้อย ข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที ถ้าหากว่าเทคนิคอีกอย่างหนึ่งในการที่จะทำอะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปนั้นนะคะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งเพื่อให้เรามั่นใจว่าเราจะผ่านข้อสอบจรรยาบรรณ สิ่งแรกที่พอไปถึงข้อสอบปุ๊บค่ะ เราทำข้อ สามสิบเอ็ด ถึงข้อ ห้าสิบ ก่อน อันนี้จะเป็นเทคนิคในการที่ให้เรามั่นใจได้ว่าเราจะไม่ลืมให้ความสำคัญกับจรรยาบรรณ พอเข้าไปปุ๊บไปทำข้อสอบจรรยาบรรณก่อน แล้วนับจำนวนข้อให้ผ่านเพื่อให้มั่นใจว่าเราผ่านมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบสี่ ข้อขึ้นไป เพราะว่าถ้าเราไม่ผ่านจรรยาบรรณนะทุกคน แล้วเราไปผ่านอย่างอื่น คือมันก็ไม่มีผลนะ มันไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นความสำคัญก็คือจรรยาบรรณ จุดไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้ ต้องทำจรรยาบรรณให้ผ่านก่อน ซึ่งจรรยาบรรณก็คือข้อ สามสิบเอ็ด ถึงข้อ ห้าสิบ เราต้องมาทำตรงนี้ก่อน ถ้าใครที่ไม่รู้ว่าจรรยาบรรณตรงไหน ไล่ไปเลยทำข้อหนึ่งเป็นต้นไปเรียงตามข้อสอบอะค่ะ เดี๋ยวก็ไม่รู้อีกว่าหุยจรรยาบรรณยังไม่ผ่าน แล้วพอทำข้อสอบจรรยาบรรณปุ๊บ ตรวจเพื่อให้มั่นใจอะค่ะ ยี่สิบ ข้อ ข้อ สามสิบเอ็ด ถึงข้อ ห้าสิบ ดูก่อนว่าข้อไหนไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจก็ให้เวลากับตรงนั้นนิดนึง แต่อย่าลืมว่าเวลามีความสำคัญนะทุกคน เราต้องใช้เวลาทุกข้ออย่างเต็มที่ เมื่อทำข้อสอบจรรยาบรรณมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบสี่ ข้อให้เรามั่นใจตรงนั้นแล้วค่ะ เราก็ไปเริ่มทำข้อสอบไล่ไปได้เลย ข้อหนึ่งนะคะ พื้นฐานข้อหนึ่งไปเรื่อยๆค่ะ และจะมีในส่วนของการคำนวณ การคำนวณบางข้อคำนวณยาก แต่เราอย่าลืมว่าข้อสอบข้อหนึ่งมีเวลาจำกัด ข้อหนึ่งไม่ควรที่จะเกินสองนาที ถ้าข้อไหนคำนวณไม่ได้ค่ะทุกคนข้ามไปเลย เพราะว่าข้อสอบทุกข้อมีผลเหมือนกัน ถึงแม้เราจะเก่งเราจะคำนวณข้อนี้ได้หามายาก โอ้ฉันเก่งมากเลย แต่ก็ได้หนึ่งคะแนนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียเวลากับข้อที่คำนวณมาก คำนวณไม่ได้ข้ามไป แล้วค่อยกลับมาทำใหม่ ไปเสียเวลาไปใช้เวลากับข้อที่จะให้คะแนนเรามากกว่าดีกว่า อ่า ในส่วนของตรงนี้นะคะ ซึ่ง ที่พี่ปัดทำครั้งนี้นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะทำข้อสอบทันเวลา เพราะว่าเราเรามีการทบทวนมาดี แต่ว่าบางคนที่เกิดความ เอ่อไม่มั่นใจทำข้อสอบไม่ทันเวลา แล้วทำข้อสอบไม่ทันเวลาจริงๆค่ะ ในช่วงของ สามสิบ นาทีสุดท้าย สามสิบ นาทีสุดท้ายทุกคน ถ้าเราทำข้อสอบไม่ทัน เราต้องดูเวลานะ เราจะต้องมาไล่ทบทวนไปดูหน้าจอคอมพิวเตอร์ข้อไหนที่ยังไม่ได้ทำอะค่ะ ก็จะมีสีว่าข้อไหนที่ทำแล้วเป็นสีเขียวข้อไหนยังไม่ได้ทำตรงนี้มีให้เราไปไล่จิ้มข้อตรงนั้น ข้อตรงนั้น ข้อตรงนั้น แล้วไปทำข้อสอบตรงนั้น เราจะได้ไม่เสียเวลาคือในการเดาบอกเทคนิคการเดาอีกอย่างหนึ่งเทคนิคในการเดาข้อสอบ IC License ข้อสอบ IC License นะคะ จะเป็นข้อสอบที่อย่างที่บอกว่าไม่ได้วิเคราะห์ เป็นข้อสอบที่วัดองค์ความรู้ จะวัดเลยว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิด เพราะฉะนั้นข้อสอบบางข้อสอบอะค่ะ เขาจะหลอกเราอย่างเช่นข้อใดใช่ ข้อใดไม่ใช่ ข้อใดใช่ ยกเว้น ยกเว้นก็คือไม่ใช่ อันนี้เราต้องตีโจทย์ให้ออกก่อนนะ ลักษณะข้อสอบเขาบางทีจะมีเป็นในเรื่องของหนึ่งโจทย์อะค่ะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ก็ให้โจทย์มา แล้วเขาก็จะถามว่าอย่างเช่น ข้อหนึ่งและข้อสองถูก เฉพาะข้อหนึ่งเท่านั้น ข้อหนึ่งและข้อสามถูก อ่ะ ลักษณะข้อสอบจะเป็นแบบนี้ ในการเดาข้อสอบอะค่ะ ให้เราไปดูก่อนว่าอย่างเช่นข้อไหนไม่เข้าพวก ยกตัวอย่างเช่นข้อสาม ข้อสามผิด เขาถามว่าข้อไหนถูกอะยกตัวอย่างข้อไหนถูก แล้วข้อสามอะค่ะผิด ข้อสามผิดนะ เราต้องไปดูคำตอบ เราเราวิเคราะห์จากคำตอบอะค่ะ ถ้าข้อไหนคำตอบข้อสามมันมีผิด แต่โจทย์ถามข้อถูก ถ้าข้อไหนที่มีคำตอบข้อสาม คือข้อนั้นเป็น choice ที่เราต้องตัดทิ้ง อันนี้คือเทคนิคในการตัด choice ทุกคน ตัด choice ตัด choice ตัด choice แล้ว choice เราจะเหลือน้อยลง เพราะฉะนั้นโอกาสในการที่จะทำข้อสอบได้หรือถูกอะค่ะ ก็จะมีโอกาสมากขึ้น นี่คือเทคนิคในการเดา และเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเครื่องคิดเลขในการที่เราจะเตรียมไปตัวเตรียมตัวไปสอบอะค่ะ เราควรที่จะมีเครื่องคิดเลขของเราเองที่ไม่ใช่เครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ เป็นเครื่องคิดเลขที่เราซ้อมมือบ่อยๆอะค่ะ นำไปใช้เราจะได้คุ้นมือคุ้นชิน แต่ถ้าหากว่าใครไม่มีเครื่องคิดเลขนะคะ ก็สามารถที่จะ คิดเลขจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้ หน้าจอคอมพิวเตอร์จะมีเครื่องคิดเลขให้ เวลากดเครื่องคิดเลขทุกคนบอกอีกนิดนึง บางคนกดมันนี่ค่ะเครื่องคิดเลขทางบัญชีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันมาก คือต้องบอกก่อนว่าการที่เรากดมันนะคะรบกวนสมาธิเพื่อนข้างๆอ่ะเพื่อนข้างๆก็ไม่มีสมาธิแบบคือแบบคิดไม่ถูกแล้วจิตตกเสียงดัง เพราะฉะนั้นกดเบาๆค่ะ ค่อยๆกดก็ได้ คือไม่ไม่จำเป็นต้องกดแรงค่ะ เราไม่ได้แบบมาฝึกการสัมผัสนะคะ ค่อยๆกดเบาๆ ซึ่งเทคนิคในการกดเครื่องคิดเลขหรือว่าเทคนิคในการคำนวณนะคะ ตรงนี้พี่ปัดก็เออยังยังจำเทคนิคตรงนี้ได้อยู่ เดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนว่างพี่ปัดจะทำคลิปไว้ ก็ฝากที่จะกดติดตามได้นะคะ ใครที่ยัง ไม่ได้สอบนะคะ ก็สามารถที่จะกดติดตามพี่ปัดได้ เดี๋ยววันไหนว่างเราจะมาทำเครื่องคิดเลขให้ค่ะ นี่ก็คือเทคนิคในการเตรียมตัวสอบ เทคนิคในการทำข้อสอบของพี่ปัดที่นำมาฝากกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังเตรียมตัวนะคะ สอบ IC License ค่ะ หากมีข้อมูลสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ พี่ปัดจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วจะหาคำตอบมาให้กันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ